่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่้แน่วมุ่งตรงไปสู่หนทางปนิพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งคัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้เนิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดเนิ้วหวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายบายหลับตาของเราเบาๆหลับ ตาคอนลูก่าถึงกับให้ปิดสนิทนะจ๊ะพอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่าง วางเปล่าจากความคิดทั้งมวลทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องกังวลมาเลยนะให้ทำความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ขยับนื้อขยับตัวองเราให้ดีกระคเนให้เหลือดล้มในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายคราวนี้เราก็ามาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นปราศรจ,จากอาวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตเวทจชเป็นต้น ให้เป็นที่ลโล่งว่างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปร่งกลวงภายในค,คล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใสหรือว่าคล้ายกระุกโป,ป่งที่เราอัดลมเข้าไปให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปร่ง กลวงภายในแล้วเราก็นึกน้อมใจของเราไม่หยุดนิ่งนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งโยนในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาด จุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มให้สมมติเอานิิ้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกันแล้วก็นำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะต้อง รู้จักเอาไว้ว่าอยู่ตรงนี้แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆแล้วเรานึกเพียงทำความรู้สึกว่าใจเรามาอยู่ในกลางท้องบริเวณแถวๆนี้เราะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจะเห็นได้ต่อมเมื่อใจหยุดนิ่งในสนิทสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนะี่ย จึงจะเห็นได้แต่ว่าเราก็จะต้องทำความรู้จักเอาไว้เพราะตรงนี้เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับและก็ที่ตื่นของเรารวมทั้งเป็นที่ที่เราจะไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะต้องเริ่มต้นตรงนี้แหละที่ฐานทิ่เจตเพราะฉะนั้นนอกจากเป็นที่เกิดดับหลับตื่นแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานด้วยฐานิจเจตนี้จึงสำคัญมากพระพุทธเจ้าพระอรหันต์แต่เดิมก็เป็นปุตุิชนธรรมดา เช่นเดียวกับพวกเราแต่ว่าเมื่อท่านผ่านชีวิตมายาวนานในสังสารวัฏผ่านชีวิตในหลายรูปแบบเป็นชนชั้นสูงก็เคยเป็นมาแล้วถึงพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกทวีปทั้งสี่ ืออุตรกุรุทวีปปบพวิทีหะอประโคยานชมบูทวีปที่อยู่รอบกาวัสมนซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาและดาวดึงสูงสุดท่านกบเป็นมาแล้วปกครองโลกมนุษย์ในยุคที่มีประเทศเดียวภาษาเดียวและก็คำสอนอันเดียว คนชั้นกลางท่านก็เป็นมาแล้วเศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเพเศรษฐีชั้นล่างก็เป็นมาแล้วนาลกก็เคยไปอาบายก็ไปสุขติภูมิก็เคยเป็นท่านผ่านชีวิตมายาวนานขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ยามใดที่มาเกิดเป็นมนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิต ทำชั่วละดีทำใจให้เศร้าหมองก็ไปอบายบางชาติเดิเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็ละชั่วทำดีทำใจให้ใสสั่งสมกุศลธรรมก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็ชีวิตพลเวียนขึ้นๆลง,ลงๆมาอยู่อย่างนี้ ไอสุดทั้งก็บเบื่อหน่ายชีวิตในสังสารวัตรที่มันไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแล้วกับพื้นฐานก็ชีวิตก็เป็นทุกข์ท่านก็บเบื่อหน่ายในชีวิตที่เป็นทุกข์ในสังสารวัตรอยากจะสแสวงหาหนทางบนทุกข์ก็เฝ้าเพียรสังสมบุญบารมีเรื่อยมา ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกคัมะปัญ,ญาบาิยะคันติสัจจะอธิษฐานเมตตา,าเบาบารมีทั้งด้วยทรัพย์โดยอวัยวะโดยชีวิตมันนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อบารมีเต็มเปี่มท่านข้อออกจากตระกูลกษัตริย์ปฏิเสธสมบัติจักรพรรดิที่จะบังเกิดขึ้นในเจ็ดวันนั้น ออกบวชเพราะเห็นว่าชีวิตของโครหัสแม่จะเป็นพระราชาทรงไว้ซึ่งพระราชาอำนาจแต่ก็เหมือนมีทุลีในดวงตาเพราะว่าจะต้องคอยบำบัดทุกบำรุงสุขให้กับประศุกนีก่อนเป็นชีวิตที่อึดอัดครับแคบ จะไม่มีเวลาสำหรับการสแสวงหาหนทางผลทุกข์เมื่ไม่มมสแสวงหาชีวิตก็จะมีทุกข์อยู่ลำไปเพราะฉะนั้นท่านจึงปรีกตัวจากชีวิตของครหัดได้เลือกดำเนินชีวิตในเพศนักบวชเลือกที่จะมีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เลือกชีวิตที่เรียบง่ายสันโดษมักน้อยไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะยินดีัจจัยตามมีตามได้ปลอดกังวลมีเวลาว่างติจะ,สะแสวงหาหนทางบรรลุหลังจากผ่านการศึกษาจากครูบาอาจารย์ในยุคนั้นซึ่งก็มีอยู่สองประเภท ประเภทที่สุดโตงประกอบตนพัวพันบรติการมาสุขสิ่งคิดว่านั่นแหละคือการดับทุกข์มีสุขอย่างแท้จริงซึ่งก็ไม่มีอะไรใหม่สำหรับท่านที่ผ่านความเป็นองค์รัชทาย,ยาทของกรุงกบ,บิลพัฒม์มาแล้วกับสุดตรงอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ การแสวงหาหนทางบรรทุกโดยการทำตัวให้ทรมองลำบากเพื่อหวังจะให้เทพเจ้าที่มองไม่เห็นที่เลื่อนลอยนั้นแต่คิดว่าเป็นเทพเจ้าที่สูงสุดที่จะบรรดลนบรรดาลพรพิเศษให้ดับทุกข์ได้ให้มีชีวิตเป็นสุขอย่างนิรันดร แม้บางท่านจะสอนให้สง,งัดจากรามและอกุศลลธรรมละวิตตพิจารปิติเข้าถึงปิติสุขเป็นเอกกตาใจเป็นหนึ่งได้ถึงสมาบัตแปดแต่ท่านก็ยังตรองตามโดยสติปัญญาและบาร,รมีของรลองท่านว่า มันก็ยังดับทุกข์ไม่ได้อย่างจริงๆมันแค่กลบทุกข์เหมือนหินทับหญ้าคือยังไม่ได้เอารากหญ้าออกหญ้ามันงอกไป่ได้เพราะก้อนหินมันทับแต่เมื่อเราเอาก้อนหินออกหญ้าก็งอกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงอยากจะแสวงหาทางที่จะขจัดรากง้กแห่งความทุกข์ทรมาน สำรวจตรวจตาดูแล้วก็ก็คือจะต้องขจัดกิเลสอัสวะให้หมดสิ้นไปแล้วในที่สุดท่านก็ปล่อยชีวิตที่ตายตนประสีมหาโภคโดยการทำใจหยุดนิ่งนิ่งปลดปล่อยวางทุกสิ่งเพราะผ่านมาหมดแล้วชีวิตติดเต็มไปด้วยกามาสุขก็ดี ที่ประกอบตนผูกพันไปด้วยความลำบากทุกตอรมานตรมานตนมากแล้วก็ดีสมาบัดแปดโปภาจารสีโลภะจารสีก็ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ใจท่านไม่ผูกพันกับทั้งหมดที่ผ่านมาท่านกะทำใจหยุดนิ่งเฉยตั้งมนโนปณิธานอย่างแน่วแน่วันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังังมัน ถ้าหากว่าไม่พ้นทุกข์ไม่เข้าถึงความสุขที่เป็นอมตะที่เป็นบรมสุขสุขอย่างเดียวแล้วเราก็จะไม่ลุกจากที่และในสุดท่างก็ปล่อยวางพอใจเบื่อหน่ายก็คลายความยึดมันถือมันมันก็หลุดจากความคิดคำนึงทั้งสิ่งเหล่านั้น ใจก็รวมมาหยุดนิ่งนงอยู่ภายในหยุดอยู่ภายในซึ่งเป็นฐานที่ตั้งดังเดิมของใจคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้มีบอกไว้ละเอียดในคำพีแต่ก็จะหยุดอยู่ตรงนี้เพราะที่ตั้งฐานดังเดิมของใจมันอยู่ตรงนี้ และในที่สุดก็หยุดเลื่อยไปคือไม่เอาอะไรแล้วใจมันก็หยุดนิ่งเฉยๆย,ยิ่งหยุดย,ยิ่งนิ่งมันก็ยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในแล้วท่านก็ได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวมีดวงธรรมภายในมีกายต่างๆที่ซ่อนๆกันอยู่สลับกับดวงธรรมที่ซ่อนๆกันชุดละหกดวง ดวงธรรม,มานุปัสสนาสิบประานดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงววมุติดวงววมุตติญาณทัศนะดวงธรรมทั้งหมดซ้อนๆกันอยู่ภายในซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างกายต่อกายกายต่างๆเรียกว่ากายในกายหรือกายภายในในกายภายในก็ไม่ต้องแต่ากายมนุษย์ละเอียด ที่หน้าตาเหมือนกับตัวเราท่านหญิงก็เหมือนท่านหญิงท่านชายเหมือนท่านชายก็คือกายฝันนั่นเองที่เรานอนหลับแล้วฝันไปคือกายไปเกิดมาเกิดเวลาไปเกิดกับกายเนี้ยในกลางกายมนุษย์เรียกจะมีกายทิพย์ซ้อนอยู่ทั้งกายทิพย์หยาบก,กายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ก็จะมีกายกรูปภูม์ทั้งกายหยาบและกายรูปภพม์ละเอียดในกลางกายรูปภพมิก็จะมีกายอารูปภพม์ทั้งหยาบละเอียดมันจะซ้อนกันอยู่กายทิพย์ปรบุภมินี้จะมีเครื่องประดับติดตัวเป็นกายของสุขติภูมิ กายทิพย์ก็ของสวรครค์กายรูปภรกมบของรูปภพกายรูปภูลกมบของอรูปภพและในการกายรูปโผล่นั้นก็จะเข้าถึงกายพระธรรมกายกายธรรมซึ่งมีลักษณะที่สวยงามมากสวยงามกว่ากายต่างๆที่ผ่านมาเพราะว่าประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบตูวนทุกประการเกตดอกบัวตูเหมือนดอกบัวสตัตบงกดไม่ใหญ่ไม่เล็กตั้งจะบรรจอมขหมอมบนประสียนทีเรียงรายด้เส้นประสบรือเส้นผมที่กคดเวียนเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเรียงรายอย่างเป็นระเบียบบนประสียนที่ ง,ง่างามบนบวรากายนั่งคัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนาเหมือนอย่างที่เด้เนนะ่นำไปบองต้นท่านจะไม่ทำกิจอย่างอื่นนอกจากอยู่ในอริยบทเนี้ไม่มียืนไม่เดินไม่นอนเพราะไม่มีความจำเป็นสำหรับท่านเป็นอริยบทของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว กายนี้คือกายตัดสรุธรรมของเราเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุจกักขุญาณปัญญาวิจารแสงสว่างประชุมพร้อมกันอยู่อย่างน้อยก็จะไม่ง่ายก็คือมีธรรมจักขุกับมีญาณทัศนะธรรมจักขุของท่านน่ท่านเห็นได้หลอบทิศเห็นได้วิเศษ ได้แจมแจ้งแตกต่างจากการเห็นด้วยตาของอาร,รมพรมทิพย์มนุษย์ทั้งหลายเห็นในทั้งอาดีทางปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตได้รอบตัวในเวลาเดียวกันอยู่เฉยๆก็เห็นได้ทุกที่ทุกฐานเรียกว่าธรรมจักขุเราเห็นไปถึงไหนก็มียานาัสนะก็ร,ะรู้ไปถึงนั้นซึ่งต่างจากตามนุษย์เห็นถึงไหน แต่ว่าก็จะรู้ก็ต้องเดินไปถึงตรงที่เห็นนั่นนี่คือกายผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง,แ,จงแทงตลอดในสรรพสัตว์แลสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตในเป็นผู้ตือนแล้วจากกิเลสเบิกบานเพราะแหล่งกําเนิดแห่งความสุขเป็นแหล่งแห่งความสุขนี่แหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา ของสรรพสัตว์ทั้งหลายมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนในโลกไม่ว่าจะรู้หรือว่าไม่รู้จะเชื่อชาติศาสนาหรือเผ่าพานนันธุ์ใดก็มีกายธรรมนี่แหละที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นก็มีกายธรรมอยู่ภายในมีพระรัตนตรัยในตัวกายธรรมนี่ก็มีหลายระดนะับตั้งแต่ากายธรรมข้อตรภู คือจุดกึ่งกลางระหว่างปุถุชนและความเป็นพระอริยเจ้าหน้าตักท่านจะหย่อนกว่าห้าวาลงมาเล็กไม่มีที่สิ้นสุดใจะใหญ่ไม่ถึงห้าวาเกือบห้าวาแล้วก็มีกายธรรมโสดาบันหนะ้าตักห้าวาสูงห้าวาในการกายธรรมโสดาบันก็จะมีกายธรรมระกสกิตากามีหน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกิตาคามีหรือพระสกทา,าคามีก็มีกายธรรมพระนาคามีหน้าตักสิบาวาสูงสิบาวาซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระนาคามีก็มีกายธรรมพระรหัสทั้งหยาบละเอียดหน้าตักยี่สิบมาทสูงยี่สิบวาตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสิกิตาคานาคาร,รหัสนั้น มีลักษณะเหมือนกันหมดต่างแต่ขนาดที่ใหญ่เล็กต่างกันดังกล่าวกับความบริสุทธิ์ที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันก็เรียกไปตามกิเลสทีละได้กิเลสในคันนี้แม้ตระกูลเดียวกันแต่ชื่อเรียกก็เรียกแตกต่างกันก็เรียกว่าสังโยชน์แต่ก็เป็นกิเลสในตระกูลเดียวกันคือโลภโทสะโมหะ ซึ่งมีราเก่าจากอวิชากายเป้าหมายคือกายทำอรหัตผลนาตักยี่บวาทรงยี่บวาถ้าเขาถึงตรงนี้ได้ก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะซึ่งบังคับบัญชาให้ชีวิตขึ้นขึ้นลงๆมีความทุกข์ทรมานและก็พ้นจากภพสามไปสู่อายตนะนิพพาน ทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวมนุษย์เหล่านี้แหละกายใหญ่จะซ่อนอยู่ในกายเล็กที่ซ่อนกันได้เพราะว่าละเอียดกว่าเหมือนวกเขาอยู่ในกระจกเงาที่เราส่องสะท้อนไปนะีกายที่ละเอียดกว่าจะซ่อนอยู่ในกายที่หยาบกว่าทั้งหมดรวมทั้งกายมนุษย์หยาบก,ก็เป็นสิบแปดกายแต่ละกายจะถูกเชื่อมโยงด้วยดวงธรรม นงชุดชุดละหกดวงดังกล่าวนั้นคือดวงธรรมานุปัสสนาสิบฐานดวงศีสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณอันทัชนะนี่ก็เป็นภาคทฤษฎีที่เราจะต้องศึกษาเอาไว้เหมือนในสมัยพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านยังทรงมีประชน์ชีพอยู่ท่า,านก็จะบอกภาคทฤษฎีหรือปริยัตบอกเป็นอย่างนี้เมื่อภิกษุผู้เห็นภัยในวัฏสงสารได้ยินแล้ว ก็เกิดกุศลสตาอยากจะปลีกวิเวกก็เข้าป่าเข้าเขาไปตามต้นไม้บงอยู่โคนไม้อยู่ตามป่าเขาลำเนาภัยห่วยหนองของบึงในถ้ำรรเป็นต้นเพืก็สแสวงหาที่วิเวกแล้วก็ปฏิบัติรรำด้วยตัว,ตวเองเจริญสมาธิภาวนาบำเป็นสมณะธรรม สีนสมาธิปัญญาในตนเองเราพระสัมมาสัมุทธจาได้แค่เป็นพระบรมครูที่บอกวิธีการลหลักการส่วนที่จะเข้าถึงได้มีประสบการณ์ภายในนั้นใครทำแทนกันไม่ได้เป็นปัจจตังต้องทำด้วยตัวเองท่านแค่เป็นผู้บอกผู้แนะนำที่โนาวความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ให้ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกๆทุกคนได้มาพร้อมใจกันทำกรณียกิจคือกิจที่ควรกระทำซึ่งเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดมากี่ครั้งจะเกิดมาเป็นชนชั้นไหนก็ตามวัตถุประสงค์หลักของชีวิตมีเพียงประการเดียวคือการที่จะทำตนให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย และก็ททำพระนิพพานในแจ้งวันนี้เรามาถึงณนะจุดที่บุญได้ส่งผลให้เรามาบำเพ็ญกรณียกิจดังนั้นให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่งนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะลูกนะไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือไปจากนี้เละหยุดเป็นตัวสมเด็จดวงทรรและกายในกายดังกล่าวก็มีอยู่แล้วในตัว แต่เป็นของละเอียดหน้าทีของเราคือทำใจของเราให้ละเอียดเท่ากับของที่มีอยู่โดยการทำใจหยุดกับนิ่งแต่วิธีทำใจให้หยุดนิ่งนั้นมันก็มีทีสองแบบคือแบบหนึ่งเราจะนึกเป็นภาพสมมุติเป็นดวงแก้วหรือองค์พระให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราใจเราก็จะได้ไปซัดสายไปคิดเรื่องอื่นไม่ฟุ้งซ่าน หรือเราจะวางใจนิ่งๆเฉยๆก็ได้พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังภาวนา,วาเรื่อยไปจนกว่าใจใจะหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งเนี่ยจะมีความรู้สึก ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากหยุดนิ่งเฉยเฉยแม้ว่ายังไม่เห็นอะไรก็ตามนั่นละถูกวิธีแล้วเราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ให้รักษาใจหยุดนิ่งนิ่งอย่างสบายๆายจะไปตั้งใจเกินไปหรือคาดหวังอะไรเกินไปเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จเราก็เพียงทำหน้าที่ หยุดนิ่งนิ่งดยวิธีการดังกล่าวนะลูกนะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมสาหรับผู้มีบุญอย่างพวกเราจะเข้าถึงพรระตัตนตรตยในตัวให้ลูกทุกคนได้ตั้งออกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกัน